หมูแพ็คเท่าใดอั่นเสี่ย
หกพัน
หกพัน
พันแปด
โอ้ถูกอยู่เดะมันเป็นกิโลแม่นบ่
โอเคอยู่ก็พอพอซื้อ อาจจะบ่ได้ถูกมากแต่ว่าก็ก็โอเคอยู่
บ้านตัวเอิ้นผักหยังอันนี้
แต่ว่า
ขึ้นฉ่าย
อืม ขึ้นฉ่ายนั่นล่ะแต่บ้านเรามันบ่ต้นใหญ่ปานนี้ เต็มที่มันบ้านเราที่เขาซื้อเต็มที่มันก็สูงส่ำนี้ตั่วเนี่ยแม่นบ่
เออ
นี่มันต้น
โอ้ยอวบโพดเลยเว้ย
ต้นนี่แบบ ผมเคยเห็นอยู่นั่นไผผู้ใด
เท่าใดเนี่ยเอ้า
อันนี้มันมัน สิเบิดอายุแล้วขายพันหาเล่หลังน่ะ
<laughs> บ่ได้อยู่
ว่าว่าใบมันเริ่มสิเหลืองๆแล้ว
อ้อคันตีเป็นเงินไทยจักบาทเนาะ
เออพันหนึ่งมันก็ประมาณยี่ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดบาทเนาะ
เออยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดบาทเนาะ
อา
ประมาณสี่สิบบาท
สี่สิบบาท
โดยประมาณนั้น
ได้หมูแพ็กหนึ่ง
อืม
หมูนี่ก็ประมาณร้อยร้อยห้าสิบหกสิบ
อืม บ้านเราก็สิบ่เกินจัก ห้าสิบบาทนี่มั้ง
อืม ไปข้ามทางม้าลาย